สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท Toyota Altis ปีประมาณ 09 นะครับ รุ่นนี้ไม่มีรีโมทมาจากโรงงานนะครับ จะมีแค่กุญแจไขแบบนี้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจรีโมทก็ได้ 2 ดอกนะครับ กัดก้านกุญแจนะครับ แล้วก็ฝังตัวเม็ดชิปไว้ในดอกกุญแจทั้ง 2 ดอกนะครับ สตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ ระบบ immo สมบูรณ์นะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ขับรถไปนะครับ สักประมาณ 15 วินะครับ เหยียบเบรกรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ เหยียบเบรกครับ รถล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องรถก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ดับเครื่องเรียบร้อยนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Toyota Altis นะครับ ต้องการติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ มีบริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082 616 6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ